พี่อนันต์เสียงดีมาก
Good morning, everybody. Today we will <laughs> Oh. Don't say in Thai. Only English. Oh, very good, very good.
ของโรงเรียนมาตรฐานสากล สาม เพื่อวัดผลสัมฤทธิ์ทางเรียนให้สูงขึ้น สี่ เพื่อพัฒนาศักยภาพนักเรียนด้านภาษาอังกฤษหรือ
ผมขอเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมสอบวัดระดับทางภาษาอังกฤษธุรกิจปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
พี่อนันต์เสียงดีมาก ไม่ไฮ เมื่อกี้ใครพูดว่าไฮ แฟรงกี้ผิดกติกา กังฟูผิด บอกแล้วว่าหันหน้าหากันห้ามอะไร ห้าม
เอ่อเมื่อวานนั่งเอ่อก่อนก่อนก่อนจะมาเนี่ยก็ถามฝรั่งว่าแล้วแล้วเขาพูดยังไงเวลาที่อ่านเขาก็บอกว่าอ่านออกเสียงแบบนี้ไปเลยมันมันจะง่ายกว่านะคะอ่า ทีนี้อันนี้เป็น e ใช่ไหมลูกต่อมาเป็น อ่าน t ใช่ไหมคะ เอ่ออึ่งนี่ไม่ใช่นะคะเอ่อแล้วก็ n e n t นะคะทีนี้แล้วทำยังไงจะจำได้เออ e อ่านแปลรหัสลับกันดีกว่านะครับเอ๊ะเออคิดว่าเราจะแทนได้อะไรดี เออเก่งมากมีคนตอบว่า อ๋อไม่ได้ แสดงว่าครูพูดออกอากาศไม่ได้ใช่ไหมครับอ่า ชี้ นี้ครูว่าเอาอันนี้ดีกว่าเธอ
ที่
พี่
นาน
อันล่ะโอ้ยเก่งมากด้านหน้าบอกว่าเริ่มมาแล้วนะคะคืออะไรนะลูกฉันนะครับถูกต้อง class classmate อันนี้คือเพื่อนร่วม เพื่อนร่วมห้อง ห้องห้องที่นอนนะ อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็นักเรียนไม่มีผลอะไรเลยนะ ก็คือกินแล้วนอนหลับปกติ บางวันครูก็ชงกินก่อนนอน
ที่มสองเขาลดหุ่นนะมันกินน้อย เหลือแต่ของมหนึ่งเลย โอ้ very delicious delicious ใช่ไหมครับคุณครู โอ้โหเซเซ
ฉัน เองด้วยก็ได้อาใส่ลงไป นักเรียนสังเกตไหมว่าทำไม yourself มันถึงมีสองอัน herself Um, can you see clearly at the back? ข้างหลังยังเห็นชัดไหมลูก อ่ะเริ่มตีกันละ เดี๋ยวมันจะมีตัวละครลับมาปิดตรงนี้อีกนะ ไม่มีตัวละครลับความจริงคือมันมือไปโดนนะฮะ อ่ะ คราวนี้ herself ก็ด้วยตัวหล่อนเอง อืม คราวนี้ itself เหรอลูก ด้วย โอเคนะ ทีนี้มาดูบทพิสูจน์ซิว่า whose ตามด้วยคำนามหรือไม่ name เป็นคำนามไหม
Count until ice นะคะ ถ้า ice นะหนึ่งสองคนถัดมา ต้องนับอะไรสามหรือสามสี่ห้า six seven eight nine ดีมากค่ะ เป็นคนนับน้อย อ้าว จะต้อง ก่อนที่เราจะทำอะไรสักอย่างเราเจอผู้ทรงมาอยู่ตรงหน้า
ของ special verb กันนิดนึง ซึ่งครูดูเอกสารของโรงเรียนเนี่ย ปรากฏว่ามันมันตัวหนังสือมันหายไปแต่ว่าทุกวันเกิดประจำ present คือกำลังทำ is am are I N G present perfect ทำเสร็จแล้วทำนานแล้ว has have verb three present perfect เกิดตลอดปี has have been I N G อุ้ยเก่งมาก Give yourself a big hand. Three Past simple subject verb to ปรบมือด้วยจบไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว Past con นั้นอาจมาเป็นผู้กำลังทำในวันวาน และพวกเราก็จะต้องจำ was were verb ing Past perfect เกิดก่อนไปแล้ว จบไปแล้วในวันวาน และพวกเราให้จำให้มัน had บวก verb three Past perfect เกิดก่อนเช่นกัน แต่ต่างกันเพราะต่อเนื่องกว่า โอไม่อยากโอลาลาลา had been verb ing อุ๊ยเก่งมาก เอาปรบมือให้ตัวเองอีกรอบหนึ่ง ก่อนที่เราจะไปถึง future ที่มองไม่เห็นเสร็จแล้วในอนาคตในวันต่อไป และพวกเราต้องจำเอาไว้ will have verb three future perfect คือการครบรอบก็คงจะ
Present perfect ทำเสร็จแล้วทำนานแล้ว Future present perfect ตลอดปี
ยังยังยัง
Subject verb two จบ ไปแล้วไม่อยู่แล้วถ้าของอามาเป็นผู้กำลังทำในวันวัน เรา เอ็นที
จะกับเขาต่อไป คงสมัย G I N G Future Perfect มันทำแล้วในอนาคตในวันต่อไป และพวกเราต้องจำเอาไว้ Will have that word a free Future Perfect คือการครบรอบเราจะทำต่อเนื่องจนครบ และวันนี้ก็คงต้องจบด้วย Will have with N G Future
มาก I couldn't agree more. ยังไง อ๋อ
ทานเยอะๆนะจ๊ะ ตัวจ่อยๆทั้งนั้นเลยพวกนี้ ทานน้อยเกินไป
พี่นานเสียงดีมาก